ที่นันคำสนอครับเชียร์สวนสยามครับ
ครับผมสำหรับประวัติของเกียรติประวัติของทั้งสองทีมครับนักกีฬาครับทีมธนกิจแอร์ครับในเสื้อสีแดงครับกางเกงสีดำนะครับศิริศักดิ์อนุรุณนะครับหรือว่าบอลร้อยขอนแก่นนะครับเพิ่งได้แชมป์ตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับไทย พี บี เอส ซูเปอร์แมตช์ สตรีตะกร้อมาครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับวันนี้มาเป็นตัวชงครับ เป็นแชมป์เยาวชนทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีครับที่ประเทศบรูไนครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับแล้วก็แชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษายาโบเกมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับแล้วก็แชมป์ตะกร้อคู่การแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับครั้งที่สามสิบสองครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับส่วนทางด้านตำแหน่งตัวทำนะครับ เป็นจุธาทิพย์กาตะทงนะครับน้องหยกนะครับจากจังหวัดลำพูนนะครับนักกีฬาตะกร้อจากภาคเหนือของประเทศไทยนะครับประวัติ การแข่งขันนะครับแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยที่เชียร์รังสิตครับล่าสุดนะครับรองแชมป์คืนครับครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับรองแชมป์กีฬาแห่งชาติที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็แชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดจันทบุรีครับรวมถึงแชมป์กีฬานักเรียนและ ศึกษานะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์และนครศรีธรรมราชนะครับส่วนทางด้านทีมสวนสยามครับทีมนี้ครับเป็นทีมดาวรุ่งนะครับเรียกได้ว่าผู้เล่นนะครับอายุยังน้อยทีเดียวนะครับ มีทางด้าน น้องจุ๊บแจงนะครับในตำแหน่งตัวทำครับณฤมลภูสามารถนะครับ อันดับสามนะครับตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับสยามบรมราชกุมารีครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับแล้วก็ชนะเลิศกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ บุรีรัมย์เกมครับประเภททีมเดี่ยวครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับชนะเลิศกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะครับอุดรธานีเกมครับประเภททีมเดี่ยวครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ส่วนตำแหน่งตัวโชว์นะครับเป็นวุฒินันท์คำสนอครับ หรือว่าน้องเชียร์สวนสยามนั่นเองครับ เกียรติประวัตินะครับชนะเลิศกีฬาเยาวชนแห่งชาติบุรีรัมย์เกมประเภทตะกร้อชายหาดนะครับแล้วก็ติดนักเรียนทีมชาติไทยนะครับอาเซียนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองครับไปแข่งที่ประเทศอินโดนีเซียครับแล้วก็ได้เหรียญทองกลับมานะครับแล้วผู้เล่นสำรองครับ มีสุนิดาบวกใหญ่นะครับ
คู่นี้นี่ตัวทำนี่ร่างกายนี่ถือว่าพอกันนะครับ
ครับ
เหมือนคู่เมื่อสักครู่นี้ก็สูง เกมทำหนักแน่นทั้งคู่นะคู่นี้ก็น่าจะจี๊ดนะครับ
นี่ครับผู้ตัดสินในเกมนี้ครับคุณชนาภาสูงทรงนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับคุณอดุลสุขเจริญครับผม
เอ่อทางด้านของธนกิจแอร์เองเนี่ย น้องหยกนี่ก็เรียกได้ว่าดีกรีแชมป์นี่เต็มมือนะครับเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ เวลาเล่นในทีมสามสามจริงๆนี่จี๊ด
ครับ
มากๆเลยนะครับ ฉายาคู่หน้าหมาหมากระเป๋านี่ไม่ได้มาง่ายๆนะครับดูนะครับว่าสมฉายาไหมครับ
ใช่ เมื่อกี้ ดูจากทรงใช่ไหม
โอ้โหแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครเคยเห็นเล่นนี่จี๊ดจริงๆครับ
อ่า ครับผมคือฉายาที่ได้มานะอะไรนะคู่หน้าหมากระเป๋านี้เป็นการแข่งขันให้กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ทีมจังหวัดนครสวรรค์ในการแข่งขันระดับประเทศนะครับ
สวัสดีค่ะต่อไปเป็นการพบกันระหว่าง
มีคุณผู้ชมบอกว่า
ธนกิจแอร์พบกับสวนสยาม
คู่หน้าหมากระเป๋าที่เลื่องลือมาแล้วครับ
ธนกิจแอร์ส่งนักกีฬาลงสนาม
เป็นทางด้านธนกิจแอร์นะครับเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนครับยี่สิบเอ็ดแต้มเหมือนกันครับแพ้ตกรอบครับในรอบแปดทีมครับ
แต้มแรกจะเป็นของใครครับมาลุ้นกันครับจุธาทิพย์กันทธงครับน้องหยกลำพูนครับ
พร้อม ศูนย์ ศูนย์
ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ ไปก่อนครับเอาละครับน้องเชียร์ครับวุฒินันท์ขึ้นมานี่ครับ ณฤบลภูสามารถนะครับจับตาดูให้ดีครับอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นครับตำแหน่งตัวฟาดนะครับของทางด้านทีมสวนสยามครับเสื้อสีดำ
สวนสยามได้แต้ม
ก็จังหวะเตะเมื่อสักครู่นี้เป็นจังหวะเตะเต็มรอบนะครับอาจจะลงได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าลูกทำถือว่าสวยงามครับ
ครับ
หนึ่งศูนย์
มาชมเกมเสิร์ฟของสวนสยามครับหนึ่งต่อศูนย์ เลือกที่จะโยงหลังมาครับเสียสารนุรุณ ยกเข้ามาให้กับโอ้น้องหยกครับและเรียบร้อยดีครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
จังหวะขึ้นทำลูกนี้ครับ
อ่านะครับดีครับอย่างที่บอกครับหน้าเด็ดถ้ามีโอกาสไม่มีพลาดนะครับสำหรับธนกิจแอร์ครับจุฬาทิพย์การตะโทครับแต้มเสมอกันอยู่ครับในช่วงต้นเกมครับของเกมการแข่งขันนะครับ
ครับเสื้อสีดำคือทีมสวนสยามนะครับส่วนสีแดงคือธนกิจแอร์ครับ
หนึ่งเท่า
ยกเข้ามาลูกนี้ครับลูกล้นข้ามไปแล้วครับ อย่างที่แจ้งข้างต้นนะว่าจังหวะการยกล้นเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับในการยกล้นนะครับไม่ว่าจะ
สวนสยามได้แต้ม
ครับ
เป็นหัวเข่าแปนะครับหรือว่าหลังเท้านะครับ
ปริมจะคู่กับนาวินนะครับคู่ต่อไปครับรอดูกันได้นี่คือคู่ที่สามนะครับต้นเกม
สองหนึ่ง
สกอร์สองต่อหนึ่งครับ
เท่านั้นครับ
เสิร์ฟมาเปิดแล้วต้องเล่นเองแล้วครับยกด้วยขวาแล้วเตะด้วยซ้ายครับลูกนี้ติดเกี่ยวยกกลับเข้ามามีโอกาสจะได้แต้มของสวนสยาม โอ้โหแต่ทำไม่ได้ครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ครับน่าเสียดายทีเดียวครับนฤบลภูสามารถครับพยายามจะตามเล่นในจังหวะเกี่ยวของทางด้านน้องเชียร์นะครับคือน้องเชียร์ครับลูกชมลูกแรกนะครับนี่ครับจังหวะเกี่ยวนะครับแล้วก็ มาหน้าเด็ดให้กับนฤบลครับเล่นด้วยหัวครับลูกนี้ไม่ผ่านเด็ดครับ
สองเท่า
เสมอกันที่สองต่อสองครับจุฑาทิพย์ครับเสิร์ฟไปครับเปิดหัวนะครับ นฤบลให้กับน้องเชียร์ครับโอ้พลาดครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
เป็นแต้มของทีมธนกิจแอร์ครับ
ก็มีจังหวะพลาดให้เห็นแล้วนะครับผมสำหรับทางด้านของสวนสยามนะครับก็ถือว่าเป็นทีมดาวรุ่งทั้งคู่นะครับ
สามสอง
สามต่อสองครับขึ้นนำหนึ่งแต้มมาครับจิตแอร์ เสิร์ฟไปที่หน้าขวาครับยกมาที่จุดนัดพบแบบนี้แก้ตัวได้ครับ
สวนสยามได้แต้ม
เกมทำของน้องแจงครับ
เอาละครับต้องเน้นหน่อยครับสำหรับนฤบลภูสามารถครับแต้มยังเสมอกันอยู่ครับ เจ้าตัวอาจจะยังจับจุดยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าขึ้นฟาดเราไม่มีเหลือครับ
สามเท่า
สามต่อสามครับลูกเสิร์ฟครับของนฤบลติดตาข่ายครับนี่ครับจุดสำคัญด้วยนะครับการเสิร์ฟนะครับคุณป๊อป
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
เสียดายนะครับ เสิร์ฟเสียก็เสียแต้มทันทีครับแล้วยิ่งเป็นเกมแบบว่าคะแนนสูสีแบบนี้นะครับ
สี่สาม
ในช่วงต้นเกมนี่อาจจะยังไม่มีผลเท่าไหร่นะพี่คืออาจจะเป็นการวอร์มนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าระยะยาวๆนี่ไม่ดีแน่ๆครับ
โอ้โหนี่ครับแก้กลับมาได้ครับ
สวนสยามได้แต้ม
จังหวะสอดตัวเข้าใต้ลูกลูกนี้ของทีมสวนสยามครับถือว่าทำได้ดีครับน้องแจง จังหวะเกมชงของวุฒินันท์ครับแล้วสอดตัวเข้าใต้ลูกเตะเต็มรอบลูกนี้ครับ
สี่เท่า
เสมอกันอยู่ที่สี่ต่อสี่ครับนฤบลภูสามารถครับน้องจุ๊บแจงครับเสิร์ฟมายังเปิดโดนครับจุฑาทิพย์กันตะทงให้กับทางด้านบอลครับส่งขึ้นมาโอ้โหเกี่ยวไปขึ้นครับเสียดายนะครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
น้องเชียร์นะครับหรือว่าวุฒินันท์คำสนอครับ แฟนๆบอกว่าไม่คุ้นหน้าครับอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็มาแข่งนะน้องเชียร์นะ
ก็มาแข่งนะแต่ว่าแพ้ให้กับพิจารานะในรอบแรกนะครับ
ห้าสี่
ครับ
สกอร์ห้าต่อสี่ครับขึ้นนำไปหนึ่งแต้มแล้วตัดหยอดเปิดหนึ่งครับแจง เกียร์ยกเข้ามาลูกหนีแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
สวนสยามได้แต้ม
ก็ถือว่าทำได้ดีนะในช่วงต้นเกมของทั้งสองทีมนะครับ
ใช่ครับผม นี่ครับดูจังหวะการขึ้นฟาดนะครับของนฤบลภูสามารถครับน้องจุ๊บแจงครับ
ห้าเท่า
เสมอกันที่ห้าต่อห้านะครับสูสีกันเหลือเกินครับลูกเสิร์ฟครับของนฤบลครับทีมสวนสยามครับเสิร์ฟจี้โอ้โห พยายามที่จะยิงมาทางด้านหลังสุดของทางด้านจุฑาทิพย์กันทโทครับ
ธนกิจได้แต้ม
ใช่ครับพยายามจะเจาะที่หน้าขวาของผู้เล่นในตำแหน่งตัวทำของทางธน
แต่
หกห้า
กิจแอร์นะครับแต่ลูกนี้ ออกด้านข้างไปนะครับเสิร์ฟเจาะไปที่หน้าซ้ายบ้างครับยกเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็เรียบร้อยดีครับจังหวะขึ้นทำสวนสยามครับต้องชมเกมเปิดของน้องแจงนะที่เปิดลูกนี้เนี่ยทำให้น้องเชียร์เองเนี่ยยกป้อนให้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ
สวนสยามได้แต้ม
อ่าใช่ครับตอนนี้แต้มยังเสมอกันอยู่ครับยังดูไม่ออกครับว่าใครจะฉีกหนีออกไปครับแต้ม
หกเท่า
หกต่อหกคะแนนครับลูกเสิร์ฟครับของนฤบลเอ้าลูกนี้มีหลุดครับจังหวะลดไปแล้วครับเป็นโอกาสโดนตาข่ายด้วยครับน้องหยกครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้เก็บคะแนนขึ้นนำครับของทางด้านทีมสวนสยามครับ
เอาเลย
เอาแล้วครับ
มีผิดพลาดให้เห็นครับสำหรับธนกิจแอร์ครับ จังหวะไม่เข้าใจกันลูกนี้ในเกมยกของทั้งคู่ครับทั้งน้องหยกแล้วก็บอลน้อยครับ
เจ็ดหก
สกอร์เจ็ดต่อหกครับสวนสยามแล้วเสิร์ฟเจาะไปที่น้องหยกครับ เปิดหนึ่งบอลน้อยยกเข้ามาแล้วล้นครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
ยังไงครับลูกนี้ครับ
โอ้ดูเหมือนยังไงครับน้องเชียร์ครับ
สวนสยามพยายาม
ทีมงานจะมีการขอ challenge หรือเปล่าครับ
จะท้วงว่าลูกเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับเหมือน over net หรือไม่ครับ
over net หรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการขอ
แต่
challenge อะไรนะครับ
เจ็ดเท่า
เจ็ดเท่าครับตอนนี้ครับ
เอาละครับจุฑาทิพย์เสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับน้องเชียร์ครับขึ้นมาได้หรือบนครับโอ้โหเกี่ยวแต่ไม่ทันแล้วครับ
สวนสยามได้แต้ม
ลูกมันตกพื้นไปแล้วครับ นี่นะครับอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับหมายเลขห้าครับเสื้อสีดำนี่ครับน้องจุ๊บแจงนะครับ
แปดเจ็ด
ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าติดตามเลยนะจังหวะขึ้นทำนะครับ สกอร์แปดต่อเจ็ดครับขึ้นนำอีกหนึ่งแต้มครับ แล้วโยงหลังมาครับบอลน้อยยกจ่ายเข้ามาให้กับน้องหยกโผแล้วเตะเอาตัวรอด
ดี
ดี
ครับลูก
ธนกิจ
ด้วยครับ
นี้ครับ
แอร์ได้แต้ม
เกมยกลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เข้าจุดนัดพบเท่าไหร่นะเกมยกของบอลน้อยนะครับแต่ต้องชมไหวพริบในเกมเตะของน้องหยกนะครับที่
โอ้ยนี่ ใช่ครับนี่ครับ
แก้ตัวลูกนี้นะครับดูครับ สวยงามครับ
น้องเชียร์นี่เสียดายเลยนะครับ
แปดเท่า
แปดต่อแปดแต้มครับลูกเสือไปยังเปิดนะครับนฤบลให้กับทางด้านวุฒินันลูกนี้โอ้โดนเกี่ยวแล้วครับเปิดหัวได้จังหวะแรกส่งขึ้นมาจังหวะสองลูกบ้านลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
โอ้โหกลับมาแซงนำครับธนกิจแอร์เสื้อสีแดงครับ
power มาเต็มนะธนกิจแอร์นะครับทั้งจังหวะเกมทำแล้วก็ จังหวะเกมชงนะลูกนี้นะครับดูครับ แชมป์มีให้เต็มมือนะคนนี้นะครับตัวเล็กนี่นะครับ ฉายาคู่หน้าหมากระเป๋านะครับ
เก้าแปด
สกอร์เก้าต่อแปดครับขึ้นนำอีกหนึ่งแต้ม ระหว่างพยาสายเอาเลยครับต้องล่างเล่นเองน้องแจงแล้วสอดตัวโอ้ทำได้ดีมากๆครับจังหวะเกม
สวนสยามได้แต้ม
ยกเองและเตะเองลูกนี้ครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดเลยครับลูกนี้ครับจังหวะลากไปเล่นเองครับในช็อตแรกนี้เปิดไม่ดีแล้วครับแล้วก็ตามเล่นในจังหวะที่สองแล้วก็ฟาดลงในจังหวะที่สามครับ
คือพยายามจะเปิดให้น้องเชียร์เล่นนะในจังหวะแรกนะแต่ว่าเจ้าตัวทำไม่ทำได้ไม่ดีนะแต่ต้องชมนะว่าตัดสินใจยกแล้วเตะเองได้สวยมากๆนะลูกนี้นะครับ
ครับช่วงเช้าเราถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live แล้วก็
เก้าเท่า
YouTube ครับทางทีวี สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะครับ
เอาละครับเสมอกันที่เก้าต่อเก้าครับลูกฟาดของจุฑาทิพย์โอ้เกี่ยวขึ้นมาแต่ไม่ทันเลยครับลูกนี้
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
เป็นคะแนนของธนกิจแอร์ครับ
ก็ตอนนี้มีพลาดให้เห็นทีมละหนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือนี่เรียกได้ว่า perfect ทั้งสองทีมเลยนะครับ ตัวแปรของเราวันนี้นะครับ
สิบ เก้า
ทั้งเกมเสิร์ฟและก็เกมเกี่ยวนี่ถือว่ายังมีให้เห็นไม่เยอะนะครับเปิดซ้ายครับน้องเชียร์ยกเข้ามาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับจังหวะขึ้นทางของน้องแจงครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้โหนี่ต้องชมจังหวะการชงของน้องเชียร์ด้วยครับ ย้อยมาหน้าเน็ตอย่างสวยงามครับนี่ครับเห็นจุดเลยนะครับนัดพบครับที่จุดนี้ครับไม่เหลือครับ
รุ่นน้องอย่างสวนสยามเองวันนี้ก็เอาความสดเข้าแลกรุ่นพี่เลยครับ
สิบเท่า
ครับ
วันนี้
สี่ สิบต่อสิบอ้าวพลาดครับลูกเสิร์ฟครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้มนักกีฬาเส้นหลังเปลี่ยน
โอ้
ตอนนี้ สิบเอ็ดแต้มนะครับ
แดน
เป็น Technical Time Out นะครับ มีคุณผู้ชมถามมานะครับ ว่ามีทีมไหนเข้ารอบไปแล้วนะครับ มีทีม Honda นะครับ แล้วก็ทีมชมรมตะกร้อโชคชัยอาร์
นักกีฬาพัก
บี ที ซี ครับ นี่คือคู่ที่สามเท่านั้นนะครับ
ครับยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับในคู่ต่อไปนะครับ
โอ้คู่ต่อไปนี่หลายๆคนรอ รอมาตั้งแต่คู่ที่หนึ่งนะครับว่าน้องปริมมายังมายังคู่ต่อไปครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ปริมจะคู่กับนาวินนะครับ ทีม เค บี พี ครับเจอกับทีมวานอนพิฆาตครับ
ครับสาว อ่าใช่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมดาวรุ่งเลยครับวานรพิฆาตเนี่ย
ครับผม
ต้องบอกว่าระดับเยาวชนนะครับได้แชมป์มาทั่วประเทศแล้วนะอ่าทีมวานรพิฆาตต้องคอยดูครับน้องมะปางนะครับเยาวลักษณ์พวงศรีนะครับ
ครับ
คือมีคำถามจากทางบ้านเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า overnet เนี่ยต้องให้นักกีฬาขอ
ครับผม
challenge เหรอครับ
ครับ
กรรมการทำไมถึงไม่จับเองนะครับไม่ใช่ว่าทางด้านกรรมการไม่จับลูก overnet นะครับแต่ว่าจังหวะ overnet เนี่ยมันมีสองจังหวะนะคือมีจังหวะที่ เล่นจากฝั่งเราแล้วลูกข้ามไปแล้วนะครับผม
ครับ
เลยทำให้กรรมการเองเนี่ยไม่ชัดเจนนะอย่างลูกเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ชัดเจนนะ
หมดเวลาพัก
แล้วบางทีจังหวะ
ธนกิจแอร์ส่งลงสนาม
ไวมากนะ ต้องยอมรับนะครับ แต่แล้วก็แต่ละทีมเนี่ยมีสิทธิ์ในการขอ challenge ได้ทีมละหนึ่งครั้งนะครับ
คือถ้าถ้าลูกจังหวะ overnet มันชัดเจนเนี่ยยังไงกรรมการตัดสินว่า over อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เอาครับผมมาดูกันครับ
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบแต้มครับจังหวะการเสิร์ฟของทีมธนกิจแอร์น้องหยกหยอดมาครับน้องเชียร์ยังเก็บไว้ได้ครับเอาละครับจุ๊บแจงล้นไปแล้วครับเป็นโอกาสแล้วครับเอาวิ่งไปด้านหลังมาเตะได้ไหมเตะได้ครับธนกิจแอร์ครับ
ธนกิจแอร์ได้
โอ้โห
นี่ครับ
แต้ม
ดูความคล่องตัวลูกนี้ของธนกิจแอร์ครับน้องหยกครับ จังหวะเกมชงล้นลูกเมื่อสักครู่นี้ครับสอดตัวเข้าเกี่ยวแล้วยกมาให้กับน้องหยกแล้วก็เรียบร้อยดีครับ จังหวะขึ้นทำลูกนี้ของทางด้านธนกิจแอร์ครับ
สิบสองสิบ
สกอร์สิบสองต่อสิบครับ มาที่หน้าขวาให้น้องเชียร์ครับยกกลับมาให้กับน้องแจงที่จุดนัดพบโบ เกือบติดเน็ตเหมือนกันครับลูกนี้ครับ
สวนสยามได้แต้ม
ใช่ครับแม่เจ้าตัวนี้แบบถอนหายใจเลยครับน้องจุ๊บแจงนะครับนี่ครับเป่าปากเลยครับหมายเลขห้าครับ คะแนนไล่ขึ้นมาครับตามหลังแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับสวนสยามครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับลูกเสิร์ฟของน้องจุ๊บแจงครับจี้ไปใส่บอลน้อยครับ ศิริศักดิ์อรุณขึ้นมาจังหวะนี้จุฑาทิพย์กันทธงครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
ไม่พลาดครับ หมายเลขสามครับนี่เป็นนักตะกร้อจากจังหวัดลำพูนนะครับ เรียกว่าจากภาคเหนือด้วยครับเอ้ามีการเปลี่ยนตัวครับ
สวนสยามขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
สวนสยามครับ
ผู้เล่นออกหมายเลขห้าผู้เล่นเข้าหมายเลขสอง
เอาน้องบุ้ยครับลงมาครับ
เอาเลยครับ
สุนิดาบวกใหญ่นะครับ
ครับ
สิบสามสิบเอ็ด
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับสวนสยามสิบสามต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟเจาะมาที่ช่องซ้ายหลุดยังได้อยู่ครับ แล้วโอ้ลูกนี้
ผู้เล่นถูกตาข่าย ธน
โอ
โดนตาข่ายค้รับ
กิจแอร์ได้แต้ม
คือเกมเสิร์ฟลูกนี้ต้องชมว่าธนกิจแอร์เองเนี่ยเสิร์ฟกดดันได้ดีนะทำให้น้องเชียร์เองเนี่ยเปิดตะกร้อหลุดออกไปทางด้านข้างนะครับโอ้ผมโดนนะครับ
สิบสี่สิบเอ็ด
อาจจะต้องไปเก็บผมเพิ่ม
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับแล้วเจาะไปที่ซ้ายต่อเนื่องครับน้องเชียร์ยกเข้ามาให้กับน้องปุ้ยแล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยดีครับ
สวนสยามได้แต้ม
จังหวะขึ้นฟาดที่สวยงามครับสำหรับสุนิดาบวกใหญ่ครับหมายเลขสองครับที่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปแทนน้องจุ๊บแจงครับ
ครับ
ครับดูจังหวะการเสิร์ฟบ้างครับ จะเปลี่ยนเกมได้หรือไม่ครับตามหลังอยู่สองคะแนนครับทีมสวนสยามครับ
สิบสองสิบสี่
สุนิดาบวกใหญ่ครับเสิร์ฟหลังสุดเลยครับเอาเลยครับบีหลุดครับศิริศักดิ์อรุณเอาชงขึ้นมาจังหวะเหมือนจะล้นครับโอ้โหแต่ยังตามเล่นได้ครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
จุธาทิพย์กันทธงครับหมายเลขสามครับนี่ดูทรงผมเลยครับแม่เจ้าตัวเหมือนเพิ่งตื่นนอนครับ
ต้องบอกว่าทำได้ดีนะสำหรับจังหวะเกม รับลูกแรกเมื่อสักครู่นี้ของบอลน้อยนะครับที่จังหวะเสิร์ฟเรียกได้ว่าเจาะไปที่
สิบห้าสิบสอง
หน้าขวาเลยนะครับแต่เจ้าตัวยังเอาตัวรอดได้ดีครับแล้วเสิร์ฟมาเจาะที่หน้าซ้ายเปิดหนึ่งก็ต้อง เชียร์ยกกลับเข้ามาแล้วยังชัดเจนอยู่ครับ จังหวะเกมทำของสวนสยามครับน้องมุ้ยครับ
สวนสยามได้แต้ม
บอลเสียดายเลยครับลูกนี้
เจ้าตัวยิ้มเลยครับดูดิครับ
คือมันมีโอกาสจะเกี่ยวได้เลยครับแต่ว่าก็อย่างว่าครับกระโดดขึ้นเตะเต็มรอบแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
หัวหน้าทีมค่ะทั้งสองทีม
ครับ
ที่จะเอาไว้ได้ครับ
เอาละครับตอนนี้กรรมการเรียก กัปตันทีมครับทั้งสองทีมครับ มาคุย อาจจะมีจังหวะ นิดหนึ่งนะครับในการเล่นนะครับ
สิบสามสิบห้า
สิบสามต่อสิบห้าครับลูกเสิร์ฟครับของทางด้านสุริดาบวกใหญ่ครับเสิร์ฟไปยังเปิดนะครับจุฑาทิพย์ให้กับศิริศักดิ์อนุรุณขึ้นมาจุฑาทิพย์กันทธงครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
โอ้โห สะใจเลยครับเจ้าตัวครับหมายเลขสามครับ
พอเป็นเกมเปิดบล็อกเนี่ยทำให้ผู้เล่นในตำแหน่งตัวทำเนี่ยเรียกได้ว่าใส่ได้เต็มข้อเลยครับต้องไปวัดกันแล้วครับที่ความละเอียดทั้งจังหวะเกมยกแล้วก็
สิบหกสิบสาม
จังหวะเกมทำครับสิบหกต่อสิบสามครับ เจาะไปที่ซ้ายครับน้องเชียร์ยกเข้ามาให้กับน้องมุ้ยแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้โหจังหวะเกมเตะครึ่งรอบนี่ได้ว่าชัดเจนมากๆนะครับ
โอ้สวยงามมากเลยนะครับสำหรับสุนิดาบวกใหญ่ครับนี่ครับลูกขึ้นฟาดนะครับ แม่ แต่ต้องมาดูเกมเสิร์ฟครับ
สิบสี่สิบหก
ต้องการจุดเปลี่ยนครับเพื่อแต้มไล่ขึ้นมาครับสิบสี่ต่อสิบหกครับเสิร์ฟจี้ใส่ทางด้านจุฑาทิพย์ครับเปิดหัวจังหวะแรกจังหวะชงขึ้นมาเอ้าลูกนี้เกี่ยวได้ครับเป็นโอกาสของสวนสยามแล้วก็ลูกนี้แตะยอดโอ้โหเอาจะไม่ทันแล้วครับสวนสยามไล่ขึ้นมาครับเอาละครับเอาละครับงานนี้ครับไม่แน่ครับตำหลังแค่แต้มเดียวครับ
ครับ
มีหลุดที่จังหวะเกมชงให้เห็นนะครับสำหรับทางด้านของธนกิจแอร์นะครับ จังหวะแก้ไขก็เรียกว่าดีแล้วนะครับแต่ต้องชมทางสวนสยามนะครับ
สิบห้าสิบหก
ที่เกี่ยวได้ดีกว่านะครับเตะเข้าตัวนะครับ เปิดหนึ่งครับ ยกสองเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็ติดโอ้จะเกี่ยวอีกแล้วครับน้องมุ้ย
โอ้โห เสียดายครับ
โอ้โห
จะเกี่ยวซ้อนกันสองลูกเลยเลยครับ
ใช่ครับแต่แต่ว่าจังหวะขึ้นฟาดนะครับของทีมธนกิจแอร์นี่ต้องบอกว่าจังหวะกระชงของศิริศักดิ์อรุณลุนนี่ย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังแก้ไขได้ดีนะครับน้องหยกครับ
ครับ
นำอยู่สองคะแนนครับ
สิบเจ็ดสิบห้า
สิบเจ็ดต่อสิบห้าครับจุฑาทิพย์เสิร์ฟมายังเปิดได้ครับน้องเชียร์ให้กับ ลูกนี้สุนิดาครับโอ้โห
สวนสยามได้แต้ม
เรียกว่าถ้าตรงจุดเมื่อไหร่ครับเป็นสกอร์ได้เลยนะครับหมายเลขสองคนดีนะครับทีมสวนสยามครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้ชายสามารถทำล้นได้ในจังหวะลูกที่สองนะครับ
สิบหกสิบเจ็ด
ที่สองครับใช่ครับ
ถ้าเกิดล้นจังหวะแรกนี่ไม่ได้นะครับ
ยกเข้ามาที่จุดนัดพบแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
สวน
จังหวะขึ้นทำครับ
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
โอ้ลูกนี้เรียกว่าฝังเลยนะเอา
ธนกิจแอร์นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำได้ดีมากๆนะครับทั้งเกมยกและเกมทำนะครับ เด็ดขาดจริงๆนะครับ
เอาละครับนำอยู่สองแต้มครับในช่วงท้ายเกมแล้วครับสิบแปดต่อสิบหกครับ
สิบแปดสิบหก
ลูกเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับสุนิดาให้กับน้องเชียร์สุนิดาครับโอ้โหพยายามจะเกี่ยวด้วยส้นด้านขวาครับสำหรับศิริศักดิ์อนุรุณครับบอลน้อยครับ
สวนสยามได้แต้ม
แต่ไม่ทันแล้วครับคะแนนของสวนสยามครับไล่ขึ้นมาครับแม่เบียดกันจริงๆครับตามหลังแค่คะแนนเดียวครับ
สิบเจ็ดสิบแปด
โอ้กลายเป็นคะแนนมาสูสีครับตอนนี้
สิบเจ็ดต่อสิบแปดครับ เปิดหนึ่งครับ ยกกลับเข้ามาลูกนี้แล้วก็โอ้โหพยายามจะเกี่ยวครับสวนสยาม
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
คือดักจังหวะถูกแล้วนะครับแต่ว่าลูกนี้ ยังเกี่ยวไม่ได้นะครับน้องเชียร์นะครับ
นี่ต้องบอกว่าถ้าดาวรุ่งต้องอยู่เสื้อสีดำเลยครับอายุสิบเจ็ดปีทั้งคู่เลยนะครับโอ้
ครับ จะขึ้นแท่นไหมครับสำหรับธนกิจแอร์ครับ
สิบเก้าสิบเจ็ด
เก้าต่อสิบเจ็ดครับนำอยู่สองแต้มครับแล้วเจาะมาที่ซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วไปอีกแล้วครับน้องเชียร์
ธนกิจแอร์ได้แต้ม
โอ้ต้องบอกว่าลูกเสิร์ฟของน้องหยกครับจุฑาทิพย์กันทธงครับขึ้นแท่นเลยครับ
กีฬาเส้นหลัง พัก
ครับขึ้นมา ยี่สิบต่อสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เป็น Technical Time Out นะครับ
ตัวเองเล่นนะครับ
ผู้เล่นออกหมายเลขสามผู้เล่น
ว่าตัวเองจะยก
จะยกหรือว่าจะเป็นตัวทำ
เข้าหมายเลขหนึ่ง
ครับ
นะครับคือถ้าเป็นตัวยกเนี่ยก็จะใช้กติกาเดียวกันคือสามารถชงล้นได้ในลูกที่สองเลยครับ
ครับผมก็คือเหมือนเป็นผู้ชายอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตำแหน่งที่ผู้ชายเล่นอยู่นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับธนกิจแอร์ส่งทางด้านหมายเลขหนึ่งครับไอรินสืบธรรมครับน้องแก้มครับลงมาแล้วครับเกมไม่เกมครับมาปิดเกมหรือไม่ครับสวนสยาม
อีกแต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบเจ็ด
จะยอมหรือเปล่าลูกนี้ไม่ยอมครับเอาละครับไล่ขึ้นมาครับ
สวนสยามได้แต้ม
คือธนกิจแอร์เนี่ยเปลี่ยนเอาน้องแก้มลงมาในช่วงปลายเกมนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้ามาแล้วเนี่ยเปลี่ยนกลับ
ครับ
สิบแปดยี่สิบ
ไปไม่ได้นะครับต้องเตะจนจบเกมนะครับ มีโอกาสถึงสอง match point ครับ อ๋อ
โอ้โหจบเลยครับผม
เกมนักกีฬาเส้นหลัง
เปลี่ยนเข้าแล้วเปลี่ยนออกได้ใช่ไหมครับ
เอาละครับธนกิจ
อ๋อครับ
สรุปผลการแข่งขัน
แอร์ครับ
อาจารย์บอกเมื่อ
ปิด
ธนกิจ
เมื่อสักครู่
แมตช์ไป
แอร์ชนะ
นี้นะครับว่า
เลยครับ
ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดค่ะ
ในรายการนี้เปลี่ยนเข้าและเปลี่ยนออกได้นะครับ
ครับผม